อาจารย์คะอาจารย์พอมีกรณีตัวอย่างให้ผู้เรียนได้เห็นถึงการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งบ้างไหมคะ
ค่ะก็วันนี้อาจารย์ก็เตรียมกรณีตัวอย่างมา2กรณีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกรณีตัวอย่างเนี่ยค่ะเป็นเนื้อหาสาระที่เราเอามาจากคำพิพากษาฎีกานะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมและศาลได้มีคำพิพากษา
ค่ะ ค่ะ ผู้เรียนคะ ท่านสามารถที่จะอ่านเนื้อหาของคำพิพากษาฎีกาได้ในเอกสารประกอบการเรียนนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
อาจารย์พอจะสรุปตัวอย่างดังกล่าวให้ผู้เรียนได้เข้าใจกระชับขึ้นอย่างไรได้บ้างคะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างกรณีศึกษากรณีแรกนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
การทำพินัยกรรมนะคะคดีนี้ขึ้นสู่ศาลเพราะว่ามีการฟ้องโจทก์ฟ้องขอเพิกถอน
ค่ะ ค่ะ
พินัยกรรม
พินัยกรรมคือ
ค่ะ
คำสั่ง
คำสั่งก่อนตายนะคะของผู้ตายในการที่จะจัดการทรัพย์สินมรดกต่างๆนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรามีทรัพย์สินก่อนที่เราจะเสียชีวิตบางทีเนี่ยเราก็ต้องการที่จะสั่งเสียใช่ไหมคะว่าทรัพย์สินของเราเนี่ยเราจะมอบให้ใครให้ใครจัดการอย่างไรบ้างนะคะทีนี้เนี่ยพอดีคดีนี้มันมีปัญหาขึ้นสู่ศาลว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
พินัยกรรมที่มีการกล่าวอ้างในการจัดการทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยมันใช้บังคับได้หรือเปล่า
อืม
ว่าโจทก์เนี่ยฟ้องขอเพิกถอน
ค่ะ
ว่าพินัยกรรมฉบับนี้ใช้บังคับไม่ได้ไม่มีผลตามกฎหมาย
ค่ะ
โดยกล่าวอ้างนะคะตรงนี้เนี่ยโจทก์กล่าวอ้างว่าใช้ไม่ได้เพราะว่า ผู้ตายเนี่ยไม่ได้พิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือ
อืม
นะคะแล้วก็เขียนไปต่อว่าหรือ
ค่ะ
ถ้าผู้ตายพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือก็จะเป็นการพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือโดยการถูกฉ้อฉลถูกข่มขู่นะคะถูกหลอกลวงแบบนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ลองฟังว่ามันเข้าใจยากนะคะว่าการที่โจทก์ฟ้องเนี่ยโจทก์ให้เหตุผลแล้วมันขัดแย้งกันเองนะคะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยศาลบอกว่าศาลก็พิจารณาว่าการให้เหตุผลในคำฟ้องแบบนี้เป็นการฟ้องเคลือบคลุม
ค่ะ
นะคะ
อ๋อคือตอนแรกเขาบอกว่าพินัยกรรมไม่สมบูรณ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งอ้างว่าทั้งอาจจะถึงมีลายมือชื่อก็เป็นลายมือชื่อที่
อาจจะ
คนฉ้อฉล
ช่อฉลใช่ค่ะ
ข่มขู่ซึ่ง
แต่อีกกรณีหนึ่งกล่าวอ้างว่าไม่มีการพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นมันก็เลยเกิดขึ้นไม่ได้ใช่ค่ะมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามีการพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือ
เนื้อหามันขัดกันเอง อืม ค่ะ
ก็ถึงจะมีการฉ้อฉลแต่ว่าก็มีการสู้ด้วยว่าไม่มีการพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยเป็นเรื่องของการที่ให้ข้อเท็จจริงที่มันขัดแย้งกันเอง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยค่ะพอถ้ากรณีที่จำเลยนะคะยกข้อต่อสู้ตรงนี้เนี่ยศาลก็สามารถพิจารณาได้นะคะว่าเป็นฟ้องที่เคลือบคลุมค่ะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปกป้องสิทธิของจำเลยด้วยเหมือนกันว่าเขาเป็นผู้ที่จะถูกฟ้องเนี่ยเขาก็จะต้องได้รับทราบข้อเท็จจริงนะคะในฟ้องที่มีความชัดแจ้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะว่าทำไมกรณีนี้พินัยกรรมถึงได้
ค่ะ
ไม่สามารถใช้บังคับได้ตามกฎหมายค่ะ
อันนี้ก็คือที่อาจารย์ได้บอกผู้เรียนตอนแรกใช่ไหมคะว่าการ
ค่ะ
ใส่เนื้อหาเขียนเนื้อหาในคำฟ้อง
ใช่ค่ะ
จะต้องมีเหตุและผลใช่ไหมคะซึ่งจะต้องมีการกำหนด
ใช่ ค่ะ จะต้องมีข้อมูลรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงได้เกิดการกระทำแบบนี้การกระทำแบบนี้มีหรือไม่มีผลในทางกฎหมายต้องแสดงเหตุผลที่ชัดเจนซึ่งเหตุผลที่โจทก์แสดงเนี่ยมันขัดแย้งกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้คำฟ้องมันไม่สมบูรณ์และมันก็จะทำให้ผู้ถูกฟ้องหรือจำเลยเนี่ยต่อสู้คดียากศาลก็เลยพิจารณาว่ากรณีการเขียนคำฟ้องแบบนี้เนี่ยเคลือบคลุมก็เป็นการคุ้มครองสิทธิของจำเลยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่จำเลยก็ไม่ต้องมาเสียเวลา
ใช่ค่ะ
ในเนื้อหาของการดำเนินคดีอีกต่อไปอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ได้คุ้มครองเฉพาะโจทก์แต่ยังคุ้มครองฝ่ายของจำเลยด้วย
ค่ะ ค่ะ จำเลยด้วย
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือกรณีศึกษาที่1
ค่ะ
นะคะ
แล้วกรณีศึกษาที่สองค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินไม่ทราบว่าพวกนักศึกษาเนี่ยได้เคยได้ยินหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะคำว่าจะซื้อจะขายในที่ดินคือ
นะคะ ค่ะ ค่ะ คือกรณีที่ปกติถ้าเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดไปเลยเนี่ยหมายความว่าเราจ่ายเงินครบถ้วนแล้วก็จะมีการโอนกรรมสิทธิ์กันทันที
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยการจะซื้อจะขายก็เหมือนกับทำสัญญากันไว้ก่อนแต่ว่าอาจจะยังมีการกำหนดในเรื่องเงื่อนไขว่าจะยังไม่โอน
อืม อืม
จนกว่าจะมีการผ่อนชำระหรือว่าจะมีการชำระเงินจนครบถ้วนก่อนถึงจะไปตกลงโอนที่ดินกันในภายภาคหน้า
อืม ค่ะ ก็คือถ้ายกตัวอย่างอาจารย์กับจินตนาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจูงมือกันไปเราซื้อตกลงซื้อขายกันแล้วจูงมือไปที่สำนักงานที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับถือโฉนดไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงชื่อในโฉนดเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าสัญญา
ค่ะ ค่ะ ซื้อขายเสร็จเด็ดขาดคือโอนกรรมสิทธิ์กันทันทีเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าถ้ายังติดขัดกันอยู่
แต่ถ้า อย่างเช่นวันนี้เราตกลงว่าเอ้ยเราจะทำการซื้อขายกันนะแต่ว่าอาจารย์ผู้ซื้อยังไม่ได้ไปกู้เงินธนาคารมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีเงินที่จะซื้อแต่อาจารย์ก็ขอทำสัญญาเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้ากู้เงินผ่านเมื่อไหร่เนี่ยวันข้างหน้าเราจะไปจ่ายเงินแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำการโอนที่ดินกันที่สำนักงานที่ดินในวันข้างหน้า
ซึ่งแน่นอนจินตนาที่เป็นเจ้าของที่ดิน
ค่ะ
ในกรณีที่เรายกตัวอย่างนี้ก็คือก็คงยังไม่กล้าที่จะไปเปลี่ยนชื่อในโฉนดให้เป็นของอาจารย์ฉัตรพรถูกไหมคะจนกว่าอาจารย์จะมีสตังค์มามีเงินมาชำระค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเราตกลง ใช่ว่าจะไปทำการโอนกันในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ในส่วนของสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเนี่ยกฎหมายบอกว่ากรณีที่มีข้อพิพาทแล้วจะต้องนำข้อพิพาท ขึ้นสู่ศาลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีหลักฐานในการฟ้องร้องคดี
ค่ะ
ซึ่งศาลกำหนดเอาไว้3ประเภทนะคะ 1อาจจะต้องทำเป็นหนังสือนะคะทำหนังสือเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีหรือมีการวางมัดจำ
ค่ะ ค่ะ
วางมัดจำมีใบเสร็จมีหลักฐานอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นการชำระหนี้บางส่วน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะการชำระค่าที่ดินบางส่วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานในการฟ้องร้อง
ค่ะ
ค่ะแล้วพอดีกรณีนี้เนี่ยค่ะมันมีการทำสัญญาจะซื้อจะขายเอาไว้
อืม
เขาก็ฟ้องร้องคดีตามสัญญาจะซื้อจะขาย
จะ ค่ะ
ฉบับนี้แหละแต่ว่าฝั่งโจทก์เนี่ยค่ะอ้างว่ามีข้อตกลงเป็นพิเศษนอกเหนือจากสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ศาลบอกว่าการกล่าวอ้างข้อความเพิ่มเติมที่เป็นข้อความที่เป็นวาจาไม่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะกล่าวอ้างข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาหักล้างข้อความในเอกสารไม่ได้
ค่ะ อืม
นะคะจะเอาพยานบุคคล ด้วยวาจาเนี่ยมาหักล้างข้อความที่เขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้นะอันนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ
ค่ะ
แพ่ง
แพ่งอืม
นะคะ มาตรา 94 วงเล็บข
อืม อ๋อค่ะ
นะคะตรงนี้ศาลก็เลยไม่รับฟังนะคะ
ค่ะ
ว่ามีข้อตกลงเป็นอย่างอื่นตามที่โจทก์กล่าวอ้างค่ะ นะคะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนของการคุ้มครองด้วยนะคะว่า
อืม
เวลาที่จะฟ้องร้องเนี่ยเรามีหลักฐานแล้วเนี่ยการรับฟังพยาน
ค่ะ
บุคคลเข้ามาหักล้างพยานเอกสารตรงนี้เนี่ยค่ะก็มีข้อจำกัดว่าเราไม่รับฟังในการแก้ไขเพิ่มเติมพยานเอกสารนี้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มจาก ที่จากพื้นฐานหลักการที่ว่าจะต้องมีการรับฟังพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีบัญชีพยานนำเสนอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กับทั้งสองฝ่ายได้เห็นด้วยว่าจะนำสืบอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นั่นก็คือจุดตรงนี้ที่สำคัญจากคำพิพากษาครั้งนี้ก็คือเห็นว่าบัญชีพยานนั้นก็จะประกอบไปด้วยบัญชีพยานหลักฐานพยานเอกสารใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พยาน บุคคล
ใช่ค่ะตรงนี้
แต่ว่าโดยหลักการคือพยานบุคคลที่ให้การด้วยวาจา
ค่ะ ค่ะ
ไม่อาจหักล้างพยานเอกสาร
พยานเอกสารได้ นะคะ
อันนี้ก็เป็นการคุ้มครองอีกกรณีหนึ่งนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ยในตอนช่วงท้ายนี้อาจารย์จะ
ค่ะ
สรุป ทั้งหมดให้กับผู้เรียนได้ฟังโดยคร่าวๆสักนิดหนึ่งไหมคะเพราะดูเนื้อหาก็พอสมควร
ค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือว่าในส่วนของการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งนะคะ
ค่ะ
ในประเทศไทยเราเนี่ยได้รับความคุ้มครองคือมีพันธกรณีในทางระหว่างประเทศด้วยในการให้ความคุ้มครองนะคะตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะคะในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เปิดเผยและเป็นธรรม
ค่ะ
ในส่วนของกฎหมายภายในนะคะเราก็คุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ประมวลกฎหมาย
อืม ค่ะ
วิธีพิจารณาความแพ่ง
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการพิจารณาคดีในศาลนั้นเราแบ่งประเภทของการคุ้มครองออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คืออันที่1หลักการฟังความทั้งสองฝ่ายการเปิดโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ให้ทั้งโจทก์และจำเลยนั้นได้แสดงพยานหลักฐานข้อกล่าวอ้างของตัวเอง เพื่อที่ศาลจะทำคำพิพากษาโดยการชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักพยานหลักฐานฝ่ายใดนะคะมีเหตุผลน่าเชื่อถือศาลก็จะตัดสินให้ฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะคดีนะคะส่วนข้อที่2ก็คือการพิจารณาคดีในศาลต้องกระทำโดยเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อหน้าคู่ความนะคะแล้วก็ต่อหน้าประชาชนสาธารณชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะข้อที่3ก็คือว่าตัวของผู้พิพากษาเองนั้นก็จะต้องมีความเป็นอิสระและเป็นกลางในการตัดสินคดีนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการพิจารณาคดีโดยเป็นธรรมนั้นศาลก็จะเข้ามามีบทบาทเพิ่มเติมในการที่จะช่วยสืบหาความจริงหรือการซักถามพยานหลักฐานนั่นเองนะคะ
ค่ะ เพื่อความเป็นธรรม
ใช่ค่ะ
สำหรับทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
ผู้เรียนคะจะเห็นได้ว่าวันนี้เราได้รับความรู้ ในเรื่องสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งนะคะที่ กฎหมายไทยได้คุ้มครองตามมาตรฐานของสากลหรือมาตรฐานระหว่างประเทศแล้วการคุ้มครองนั้นก็ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการในการฟ้องร้องนะคะจนกระทั่งจบครบถ้วนกระบวนความนะคะทั้งนี้เราต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ฉัตรพรหารบุตรนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์